4 ทุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นี่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ ดู น่าจะฝังในบริเวณแห่งนี้เลยนะครับ ทุกคน ครับ ทุกคน เสียงเหมือนกับว่าเหมือนเด็กนะครับ ทุกคน แล้วก็ จู่ๆไม้เนี่ย ตกลงมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มาครับมา สู้มาสู้กลับครับ จริง เพราะว่าผมถอยมาเยอะแล้วนะครับ กับเหตุการณ์ประหลาดๆนะครับ ต้นเหตุนี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนครับ ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับทุกคน เสียชีวิตประมาณ2คนนะครับ เด็ก2คนนะครับ อายุประมาณสัก10 11 ขวบราวๆประมาณสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนแบกเป้อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยมาแค่คนเดียวนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับเพื่อนๆครับ นี่เลยนะครับ เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้มา อยู่ที่กระต๊อบร้าง อาจีนะครับเพื่อนๆครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะครับ ดูสภาพอากาศ แล้วก็สภาพ บนไอ้นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดหนึ่งนะครับ ก็จากคลิปก่อนนู่นนะครับเพื่อนๆครับ ผมเนี่ย ได้มากับพี่หนุ่มนะครับ ก็ยังสรุปไม่ได้เลยนะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ คืนนี้เนี่ยผมจะมาท้าพิสูจน์เลยนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยติดตามชมแล้วก็ ลุ้นกันต่อไปเลยนะครับ โอเคครับพี่เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะผูกเปลนอนเลยนะครับนอนในค่ำคืนนี้เนี่ย ผมเนี่ยจะมาฟังเสียงแล้วก็ให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ลุ้นกันเลยนะครับว่า จะได้ยินเสียงผิดปกติหรือเปล่านะครับ เหตุการณ์ผิดปกติหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเหตุการณ์ที่ผิดปกตินะครับ ผมเนี่ยก็จะ กล้องเนี่ยหยิบขึ้นมาถ่ายนะครับ หรือไม่ก็ผมเนี่ยจะตั้งกล้องไว้ค้างคืนเลยนะครับ เพื่อจะได้ท้าพิสูจน์กันนะครับเพื่อนๆครับ ครับโอเค เดี๋ยวเรามาผูกเปลกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับผมเนี่ยก็ได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็บรรยากาศนะครับค่อนข้างที่จะ หนาวมากๆเลยนะครับลมเนี่ยพัดมาแรงมากๆเลยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆเนี่ย จะไม่ได้สัมผัสที่ผมได้สัมผัสนะครับ บรรยากาศเนี่ยหนาวมากๆเลยนะครับลมเนี่ยมาแบบ ข้างนอกนะครับดังมากๆเลยนะครับทุกคน ครับ ก็เหตุการณ์ในกระต๊อบร้าง นะครับ ผมเนี่ยเคยมานอน3 ครั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งที่4นะครับ เพื่อจะมาพิสูจน์มานอนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงลำพังนะครับ ก็เหตุการณ์จะเกิดขึ้นอะไรหรือเปล่าเนี่ยพี่ๆเพื่อนเนี่ยก็ติดตามชมนะครับ ก็ผมบอกได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อน FC ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูหรือไม่ก็เพิ่ง กดติดตามนะครับ ผมจะเล่าประวัติในกระต๊อบแห่งนี้นะครับ ก็ครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่ของพี่น้องม้งนะครับ ก็พี่น้องม้งนะครับอยู่มาก่อนนะครับเขาอยู่เนี่ยก็เหตุการณ์การเสียชีวิตนะครับ มีเด็ก2 คนเสียชีวิตนะครับเพื่อนๆครับ เขาก็เลยย้ายถิ่นฐานนะครับ เพื่อไปอยู่ที่อื่นนะครับ ก็ เขาน่าจะฝังในบริเวณแห่งนี้เลยนะครับทุกคน ครับ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ ทุกคน ผมคิดว่า ผมเจอเหตุการณ์ ไม่คาดฝันอีกแล้วนะครับ พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้ยินเหมือนที่ผมได้ยินปะครับ เสียงเหมือนกับว่าเหมือนเด็กนะครับทุกคน แล้วก็ จู่ๆไม้เนี่ย ตกลงมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ทุกคนได้ยินไหมครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ใครอ่ะ ทุกคนครับ เฮ้ย มาครับมา สู้มาสู้กลับครับ คือแบบว่าไม่ถอยนะครับทุกคน โอเคครับพี่เพื่อนครับ คราวนี้เนี่ย ผีสู้มาผมสู้กลับนะครับจริงๆเพราะว่าผมถอยมาเยอะแล้วนะครับกับเหตุการณ์ประหลาดๆนะครับ เจอของแบบนี้อย่าใจอ่อนนะครับทุกคน ครับผม โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะ ขอเข้านอนต่อนะครับ เรื่องประวัติเนี่ยผมจะเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยได้ รับฟังพรุ่งนี้เช้านะครับ ครับก็ค่ำคืนนี้เนี่ยผมก็ขออนุญาตเข้านอนก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้เช้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ อะไรวะ ทุกคน ต้นเหตุน่าจะมาตรงนี้นะครับทุกคน บ้านเนี่ยสั่นทั้งหลังเลย ฮัลโหล คือตอนนี้นะครับทุกคน ผมเนี่ย ก็ ยังหลับไม่สนิทนะครับทุกคน ก็ได้ประมาณสัก10 นาที15 นาทีนะครับ จู่ๆบ้านเนี่ย สั่นทั้งหลังเลยนะครับ ต้นเหตุนี้น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน โห ฟ้าเนี่ยก็ร้องดังมากๆเลยนะครับ เฮ้ย ทุกคนครับ คือแบบ ตอนนี้เนี่ย ยังไม่ทันไรเลยนะครับ เจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดฝันเลยนะครับทุกคน เฮ้ย ทุกคนครับ ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะครับทุกคน ถามว่ากลัวไหมครับก็กลัวนะครับแต่ก็ต้องสู้นะครับทุกคน ทุกคนได้ยินที่ผมได้ยินไหมครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ นั่งรอดูสถานการณ์อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์แล้วนะครับ ผมก็จะขออนุญาตเข้านอนต่อนะครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้ถือว่าอากาศดีมากๆเลยนะครับ อากาศเนี่ยเริ่มหนาวตั้งแต่ประมาณสักตี 2นะครับ หนาวมากๆเลยนะครับ แต่ผมไม่อยากขี้เกียจลุกนะครับ ลุกขึ้นมาก็ไม่มีอะไรจะทำนะครับเพื่อนๆครับ ก็เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับเพื่อนครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ คนมาแกล้งหรือเปล่านะครับเป็นเหตุการณ์ที่โดนหลอกหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับพี่เพื่อนครับ ก็ถือว่า ไม่หนักหน่วงถึงกับทำร้ายร่างกายนะครับ ครับผมก็ ก่อนที่ผมจะตื่นขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆครับผมเนี่ยได้เช็คกล้องของผมนะครับ ผมเนี่ยได้ตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ ข้างๆผมนะครับเอาผมตื่นขึ้นมาผมเช็คดูเนี่ย กล้องผมเนี่ยประหลาดมากๆเลยเหมือนกับว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะครับเสียงประหลาดนะครับทุกคน เหมือนกับว่ามีคนมาเกิด ขู่มาคือฮึม ยังไงก็ไม่รู้มาเหมือนกับว่าฮืออือฮืออืออะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ผมเผลอหลับแล้วนะครับเพื่อนครับ ครับผมก็ในเช้าวันใหม่วันนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรนะครับอ๋อผมลืมบอกนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่กำลังเข้ามาดูหรือไม่ก็เพิ่งมาติดตามดูนะครับผมจะเล่าประวัติ กระต๊อบหลังนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันนะครับ ก็กระต๊อบแห่งนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ย มีเจ้าของนะครับมีเจ้าของนะเจ้าของก็อยู่ไม่ได้ก็ ไปอยู่ที่อื่นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนในบริเวณแห่งนี้นะครับก็จะเป็น สถานที่ของพี่น้องชาวม้งนะครับ พี่น้องชาวม้งเนี่ยเมื่อได้มาอยู่เนี่ยเกิดการเสียชีวิตนะครับ เมื่อเกิดการเสียชีวิตเนี่ย เขาก็ย้ายถิ่นฐานไปนะครับ การเกิดเสียชีวิตของเขาเนี่ยเสียชีวิตประมาณ2คนนะครับเด็ก2คนนะครับอายุประมาณสัก10 11 ขวบราวๆประมาณนี้นะครับ ก็ อยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับเขาฝั่งน่าจะบริเวณฝั่งนู้นเลยนะครับ พี่น้องชาวม้งเนี่ยความเชื่อของเขาเนี่ยเมื่อเขาฝัง เมื่อก่อนที่เขาจะฝังคนตายนะครับพี่เวิร์นครับ เขาจะเอาโยนไข่นะครับเพื่อเป็นทำเป็นพิธีนะครับ เขาจะโยนไข่ ไข่แตกตรงไหนก็เขาจะฝังตรงนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเขาเชื่อว่าถ้าเขาโยนไข่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเมื่อไข่แตกปุ๊บเนี่ย เจ้าของวิญญาณหรือไม่ก็คนที่เสียชีวิตเนี่ยต้องการจะอยู่ตรงนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วหลังจากที่ พี่น้องชาวม้งย้ายไปถิ่นฐานแล้วเนี่ย คนอื่นก็มาอยู่แทนที่นะครับเจ้าของกระต๊อบก็มาอยู่นะครับมาสร้างกระต๊อบนะครับในคันนอนหลับไม่ได้ทั้งคืนเลยนะครับ เขาสร้างมาได้ประมาณ2 เดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เจอเหตุการณ์ประหลาดๆนะครับ เจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเจอเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่โอเคกับสำหรับเขานะครับ เขาก็เลย มาช่วงเวลากลางวันนะครับแต่กลางคืนเนี่ยถ้ามาเนี่ยแกจะมา 2-3 คนนะครับมานอนนะครับแต่ถ้า มานอนคนเดียวเนี่ยแกจะไม่มานอนนะครับ แล้วก็ถ้ามากลางวันเนี่ยแกจะมาคนเดียวนะครับ เพราะว่ากลางวันเนี่ยแกจิตใจของแกเนี่ยแข็งอยู่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าของเนี่ยก็ได้ย้าย แล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยร้างกระต๊อบแห่งนี้นะครับ ครับผมก็เรื่องเล่า ย่อๆของกระต๊อบนะครับ ในบริเวณแห่งนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี่ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมเนี่ยก็จะ ตามเก็บภาพบรรยากาศในรอบๆกระต๊อบนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ครับผมก็หากพี่ๆเพื่อนชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ